สวัสดีค่ะ ก็หนึ่งสามหนึ่งห้าเมื่อวานที่เราเล่นห้องรวมเนาะแล้วมันไม่รอดเราย้ายมาแล้วเราดันตีตัวใหญ่อะมันก็เลย ไม่ค่อย work เท่าไหร่นะคะ ไม่เข้า โอเค เราต้องไปให้ถึง สองพันหกร้อยสามสิบ นะ ก็คือได้คืนนะคะ แต่จริงๆเอ่อพันสามรอบที่แล้วก็คือเราก็ได้ ได้มาจาก เออ มันต้องอย่างนี้ได้คืนแล้วนะคะ บอกแล้วเนี่ย ถ้าเข้าพวกนี้ตัวเดียวเนี่ย อิ่มแล้วนะ เราได้คืนแล้ว แล้วเราก็ได้แล้วด้วย เราก็เล่นแบบชิวๆเลย ไม่ต้อง กระวนกระวายเล่นแบบเบาๆพอ ตีไปเผื่อฟุก <laughs> มันเข้าที่ไหนแล้วเนี่ย เราไปได้ถึง สี่พันเท่าไหร่ไม่รู้จำไม่ได้ แต่เป้าเราจริงๆก็คือ สองพันหกร้อยสามสิบ อืม ยังเข้ามาให้ อันนี้เหมือนเราเก็บแต่ตัวเล็กๆนึกออกปะ โอเค สี่พันห้าละ สองพันหกร้อยสามสิบ ใช่ไหม ถ้า สองพันหกร้อยสามสิบ เราก็จะได้อยู่ที่ประมาณ สองพัน นะคะ นี่ถึงแล้วด้วยนะ สองพัน เนี่ย คือช่วงนี้ห้องรวมแข็งแบบ แข็งมากอะ ห้าพัน ถึงไหมเนาะเก็บตัวเล็กๆก็ได้ เราเล่นชิวๆก็ได้ค่ะ เราไม่ต้องแบบ ไปไกลเห็นว่าทรงดีแล้วไปต่อบางทีแบบหมดได้นะ ก็ตามกลับยากนะ เราตีตัวเล็กๆก็ได้เนี่ย ถ้ามันเข้าเนี่ยสองตัวก็น่าจะรอด เนี่ยเห็นว่าถึงแล้วเนี่ย เอาเป็นว่าพอแค่นี้นะคะ เรา ไม่ต้องอะไรกับมันมากนะ นี่เราก็ได้คืนแล้วนะคะ ก็สวัสดีค่ะ